สวัสดีครับพี่น้อง
เฮ็ดหยัง มันหยังเฮ้ย
อัน บ่ว่าสิมาเอาลังตั้งฮ้านพระแต่ว่ารถคือสตาร์ทอยู่ มีผู้ใดอยู่แน่น
เปิดออก
ว่าสิเอาลังไปตั้งฮ้านพระไหม
หัวหน้าตีนอน
สงสัยหัวหน้าวะ ไม่
ว้าย
บ่แม่นหัวหน้าตัวนี้
โอ้แม่นเนาะนี่ แม่นน้องแอนบ่คะ <laughs>
อย่าฝากฟัง
สวัสดีค่ะ
ว่าเป็นหัวหน้าตัวนี้ ครับก็หัวหน้าตัวนี้
ว้าว โปรโมเตอร์ตัวนี้
ใช่แล้วค่ะ
ปาด
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ปิดไปก่อนปิดไปก่อนแอร์สิออกแอร์สิออก
เออ
ปาด สตาร์ทรถนอนสบายใจเสยแล้ว
เคยแล้วเนาะ แล้วแต่เจ้าสิแพงแล้วน้ำมันข่อยฮ้อนปานเนี่ย
เออ <laughs> ช่องนั้นก็กำลังไลฟ์สด
กำลังไลฟ์สด
ไล่ทั้ง
<laughs> ปา
ขายบัตร
สองทางพี่น้อง
ด วาอยู
เจ้าว่าข่อยเป็นจังได
สนอง
อืม
หนูก็ว่าอยู่คือว่าโปรโมเตอร์ใหญ่มาสนดอกเพิ่นไปไสคือบ่เห็นเพิ่นจักเทื่อย่างอ้อมห้านแล้วก็แล้ว
อืม เอายังมีรถเนาะเอาหัวก็มานี่แหละข่อยหัวก็มาแต่
ย่างไปทางหน้าแล้วก็แล้วว่าแม่นเพิ่นไปเตรียมขายบัตรบ่ซั่นดอก หรือว่าเพิ่นอยู่ครัวบ่ย่างหาก็บ่เห็นซั่นดอกเริ่มสิตั้งห้านพระก็เลยว่ามาเบิ่งอันนี้มาเบิ่งอันนี้อยู่หั่นน่ะ นึกว่ามีอิหยังนึกว่าแม่เชียงอิหยังไว้เทิงรถไว้ท่ากินผู้เดียวอีกซั่นดอก
บ่ถ่ายกินผู้เดียวดอกแม่ไปหาหมอจังมาเนาะ
โอ้ แม่ไปหาหมอแต่ว่ายางระวังในเด้อมื้อนี้ปวดแตก
เตะ
เอานั่น
หลายหลาย
แล้ว
กูลงไปกูเตะแล้วนั่นน่ะ
โอ้ย
ลงไปแล้วเตะเล็กแล้วเรียบร้อย
ใส่
มาฮอดแล้วแสดงว่ามาฮอดหม่องแล้ว
<laughs> บ่ยังบ่ทันสุดความ
มาหอดจอดถึง
แม่เจิมก้อนแล้วเตี่ย
เจอแล้วเนาะ
มาฮอดแสดงว่ามาฮอดหม่องแล้ว
อ้าว แต่ว่าเศษนี่มีแตะมองอันหลังห้านหน้าห้านเฮานี่ดวกแห้ง
แต่
นะ
พืช
ก่อนมันเป็น
ฮะเป็นร้าน
ปูน
ตลาดเก่าเขาเจ้าบ่
เป็นตลาด
โอ้มันเป็นตลาดนัดบ่
เป็นตลาดสดเขาเจ้า
ปิดไปแอร์
เป็น
พูด
เฮาสิออก
ตลาดสดแล้ว มันมีเจ้าของใหม่มาซื้อ
โอ
แต่ปกติถนนเส้นนี้เขา
้
ตะกี้ถนน
เจ้าบ่
เฮายังบ่เคยมาร้านนี่แม่นบ่
เส้นนี้ปิด เออย่ายนั่นละว่าถนนเส้นนี้เขาปิด
โอ้ว่าสันติ
พอดีเจ้าของใหม่เขามาซื้อเขาเลย
ผ่านเลย
อืม
เปิด
เออคืออยู่
เขาเจ้าเลยสิมีเลยไปซุ่มเขาเจ้าเปิดแต่คนเจ้ากันปิดก็คือปิดกันเจ้าของเนี่ยบอกไปเลยว่าพื้นคน
อืม
เขา
<laughs> บ่ทันแล้วแม่เว้าแล้ว
จะว่า มาคอมเมนต์มาว่า
เอามื้อแลงนี่เฮาอยู่สมุทรปราการอยู่บางพลี
อืม
อยู่อั่นเขาเอิ้นหยังก็ลานข้าง
โฮมโปร
ห้างมาร์เก็ตวิลเลจ ข่อยทองมาอยู่บางหั่นล่ะมาร์เก็ตวิลเลจสุวรรณภูมิว่าซั่นว่า
หรือโฮมโปร
โฮมโปร
เออเพื่อนก็โทร
แม่นค่ะ
มาเออ
มาแล้ว
นั่นล่ะ เอารับสาย
ฮัลโหล
<laughs>
เออว่า เอา
อืม
เบอร์บางนั่นเบอร์ใดนั่น
082
082
ธุระปะปัง
378
<laughs>
เออ 378
เออ เออเอา
เออ
9628
9628
ร้อยคูณร้อย
โอ้ยเนาะ มันสิถึก บอกย้อนนี่ละ ย่ำใดก็ย่ำนั่น
นี่ยังก่อ
เจ้าแม่ คลิปนั้นคือกัน
<laughs> อืม
คลิปนั้นยังบ่แล้วอยู่เด้อเพิ่นนำมาเม่นอยู่
อืม ถือไป้ได้ครบไปนี่
โอ ย แน่ แม่ก็ <laughs>
บ่เบอร์โทรแม่
บ่
อืม
อ๋อเบอร์มันถือบ่ซั่นบ่
อืมเบอร์มันถูกบ่
นึกว่าซื้อถือบ่ซั่นดอกนี่ก็คือต่อ เออเออเออเอา
เออเออเออ
โอ้ยสนุกสนานพี่น้องเอ้ยเฮาก็ว่าแม่นเพิ่นไปไส
ส่วนไม่ใช่ลูกแต่ว่าคนเพิ่มไปเลย
<laughs> เอาแต่ไผสิว่าน้ำมันแพงแล้วติแม่ฮ้อนปานนี้ติเออ
อ่อนแล้วก็บ่ลงแล้วแพงก็แพงไปซั่นตัว
เออผู้เติมก็บ่แม่นข่อยดอกว่าติ
มื้อ
เออ
เออ
เพิ่นบอกว่าน้ำมันสิลง3 บาท
แม่น
เออ
มื้อนี้ก็ยังบ่เติมน้ำมันเด้ว่าสิถาไปเติมมื้ออื่นล่ะ น้ำมันเบิดก็สิได้ยู่เอาเดี๋ยวนี้
แต่ว่าคันมันเบิดอีหลีก็สิมีพี่น้องซอยอยู่ที่เอานี่ก็ได้ว่า
อะ เออ
คิดว่า
เออซอยกันเด้พี่น้อง
คิดว่า
คิดว่า
<laughs>
<laughs> เอา ไปก่อนบัดนี้
เอาซ้ำนี่ติ
เอาสิให้ว่าหยังอีกคะนะ
บ่แล้วล่ะบ่มี
ก็ว่าสินอนเนาะ
ก็นอนตัว
โอ้มื้อนี้อารมณ์ดีเพิ่นอยากเว้าเพิ่นอยากเว้านำกล้องเฮาเด้มื้อนี้
บ่สิพักผ่อนนี่ไปหาหมอจังมาดิ
โอ้
หาหมอ
ไปหาหมอ
หาหมออีหยัง
เอาแม่ตกรถแม่
เป็นไง รถคว่ำสองเที่ยวพุ่น
เอา
รถอีสมข่อยงุ้มข่อยออดปอดเลยบักไส้แม่น
เดี๋ยว <laughs>
บักไส้บินเบิ่งข่อยเธอเลย
อันนี้แม่เมื่ออยู่บ้านนั่น
เออ
มื้อก่อนน่ะนะ
เออ
เอาไปเฮ็ดจังใดให้มันคว่ำ
ไปเกียร์ปลาแล้วก็ ขี่ไปกับข้าเบิ่งแต่บักไส้รถกัน
เออ
มือกับบ่ไปน้ำกันมือบ่ไปน้ำตาเนาะ
เออ
ก็ตกล่องกันตัว ออกงุ้มเจ้าของออดกว่าบักไส้เด่นไปพุ่นไปยืนเบิ่งเฮา
มัน <laughs>
อีตึงดึงเด้อเซ
เซย โอ้บ่แม่นขับคล่องแล้วยังอันสิมาคว่ำอยู่
ย มันเห็นเฮา เอามันก็ขับกล้องอยู่นั่นล่ะมันแงกเบิ่งมือก็บ่แงกนำเนาะ
อ่า เออ
บักไส้ก็ไปยืนเบิ่งเซยแล้วบัดนี้
บ่ว่าแล้วมันสามล้อ อืม
มันก็สิว่าน่ะโอ้ยยายกูสิเอารถขึ้นได้บ่น้อยรถสิบืนออกจากรถได้เนาะ
บ่แล้วมาบ่จังซั่นแล้วก็มันหัวได้มันสิหัวแล้ว <laughs>
บ่มันสิได้มันตกฮอดมือบ่ได้ดู
โอ้ยเนาะโหดแล้วโหดแล้ว
ใครแน่ปลาหยามมันหกบังหัน
เออบ่แล้วบ่เจ็บหลาย
เออมันคนกายก็สิบ่เห็นดอกก็สิเห็นแต่รถล่ะคนก็สิบ่เห็นดอกงุ้มเพราะว่ารถงุ้มก็สิเห็นแม่เขาก็สิจื้อ
อืม เออ ใครอยู่ดอกใคร
เบิดบ้านมีรถคันเดียวรถสีส้ม
เออ
เขาก็จะแม่ไม่ใช่เตียนตกอยู่ในร่องแล้วก็
อืม <laughs> ใครอยู่ดอกคนบ่เห็นบ่ต้องอยากอายไผ
บ่ ลุกขึ้นได้ไงรถขึ้นได้ป้าบักไส้ไปเซย
<laughs> เออ เข้ากลางบ้านติ
เข้ากลางบ้าน
โอ้
สอดออกบ้านแต่ของปัดเลยบัดบ่เข้ามาอีกเลยยามแลงเอาบ่ได้ไม่เกี่ยว
เออ ก็เลยเสยไว้ก่อนย้านคนฮู้นำ
เออเขาก็บอก
คนฮู้หลายคนก็สิอยากหัวหลายเด้เนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คนหูทั่วประเทศแล้วว่ารถงุ้มเงี้ย
เออฮู้ทั่วแล้วนี่นี่
เออ
นี่พี่น้องฮู้นำเบิดแล้วนี่ <laughs> โอ้ก็ว่าอยู่เพิ่นก็เป็นเงียบๆเนาะเนาะมื้อเฮาอันแล้วจาก
หูแต่หมู่บ้านเมื่อก่อนนี่แหละ
ก่อนเฮาสิอยู่3มื้อน่ะ
อืม
ก็ยามมื้อเช้ามาก็พากันเข้าไปบ้านพักเด้พาเหลิมเข้าไปเอาชุดอันใหม่เพิ่นแม่ก็ไปส่องแม่อยู่เด้ก็เลยว่าได้ยินแต่เสียงเว้าอ้อมๆก็เลยอยู่ไสน้อเนี่ยน่ะ หังบ่ได้เปิดเรือนเข้าไปก็เลยพากันออกมา
อยู่ในเฮียนอยู่ในห้องบ่อยากมาหาอีขวัญ
อยู่ในเรือน ได้ยินเสียงเว้าอยู่
ย่านเจ้าของไข้
เออ
คิดว่าเจ้าของไข้บัดนี้ป้อนก็ไปเรื่อย
บัดได้แท้บ่แม่น
แม่เจ็บนี่แม่แน่เนี่ย
มันเป็นหยัง
แน่นความมึงนู่นนี่
อืม อย่าว่าเป็นก้อนเถาะ
เออ
บ่ล่ะ
อืม อืมนี่เออนี่นี่
เอา
อืม
ไปหาไปอันนี้
ไปแล้วไปเช้านี่
หมอว่าเป็นจั่งใดบัดนี้
หมอก็บ่ว่าเป็นหยัง
หมอบ่ว่า
เออกินยาแก้แพ้มาก่อนกินยาแก้อักเสบมาก่อน
มันบ่ได้เจ็บบ่เจ็บอยู่บ่
เจ็บตัวเนาะไอก็บ่ได้ที่เดิม
เอาในพู้น
อืม คุณป้าก็
มันสิเป็นน้ำฝุ่นน้ำนั่นบ่
จัก
อันตรายอยู่เดะฝุ่นเราอันตรายอยู่เดะ แน่นแต่ว่าอั่นมื้อคืนนี่ฝนรินมานี่แนนดีใจอยู่เดะมันบ่ไง แต่ว่าอั่นพอตกแรงมากกว่าเก่านี่คือบ่ดีใจแล้ว อันมันฝุ่นอยู่หมอที่สองนี่มันเป็นฝุ่นคือจั่งมันเป็นฝุ่นปูนนี่แหม
ฝุ่นปูนแหมเออ
เออบัดทีนี้คันมันรินมาจักหน่อยนี่คือจั่งมันแบบพรมน้ำให้อั่นดินมันบ่ไงแหมบัดนี้พอแห้งมาหลายกว่าเก่านี่ก็บ่ไหวเดะ เพราะว่าหม้องเต็นท์หมู่แนนนั่งน่ะ มัน <laughs> เป็นรูโซวาแหมซื้อกันกับลังชุดแนนพอดีบัดนี้ น้ำไหลโจกลงมา <laughs> ได้เอาชุดไปตาก เลยได้ใส่ชุดเดียวเมื่อคืนนี้
แฉะว่าเป็นตาย่างอีหลีที่หมอชิด
โอ้ บัดนี้มันเหนียวติดอันพื้นเกิบแหม
อืม
แล้วเป็นจั่งซั้น เอานอน หมอให้ยามากินบ่ล่ะ
นั่นแหละ กินแล้วกินข้าวแล้วกิน
กินแล้วบัดนี้สินอนเด้อพี่น้องบัดนี้
ที่ยาสิออกอยู่นี่ว่าแล้วเนาะ
โอ้ วันนี้อารมณ์ดีนะคะ เพราะว่าเราสตาร์ทรถแล้วก็นอนบนรถ สบายใจค่ะ
<laughs>
เอาแต่ไผจะเติมน้ำมันนะคะ เพราะว่าแม่จะนอนอย่างเดียว <laughs> เออ
มีคนเติมให้อยู่บ่
มีคนเติมให้อยู่
พี่น้องมาช่วยเติมน้ำมันแม่แตนมาเด้อเมียบ้านเด้อ
เออ คันเกิดว่าสตาร์ทเครื่องนอนแล้วน้ำมันแม่ร้อยเบิดกันหิวแกลลอนน้ำมันมาให้แม่แหน่เด้อ แม่สินอนก่อน
ไปขอแถวๆนี้ล่ะ
<laughs> ขอเท่าๆนี้ล่ะ เอาพักผ่อนแม่ ไปแล้วค่ะ
จ้าจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย